แมทภีรนีย์รุกหนัก ตอบคอมเมนต์เกรทวรินทรชาวเน็ตลุ้นเปิดตัวรักใหม่ เรียกได้ว่าหลังเป็นโสดอย่างเต็มตัว แมทภีรนีย์นั้นก็ได้โพสต์สาดแคปชั่นมีนัยยะหวานทีๆชาวเน็ตแซวได้กลิ่นความรัก จับตาเปิดตัวมีความรักครั้งใหม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่น ในช่วงที่ผ่านมาดังนี้ ขอหอมได้ไหม ในฐานะแฟนก็ได้ และโพสต์ล่าสุด เธอนั้นก็สาดความหวานใส่ไม่ยั้ง เมื่อเธอโพสต์แคปชั่นว่า หน้าไม่หวาน แต่ปากไม่แน่ชิมไหม ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์นั้นก็รุกหนัก โผล่ตอบคอมเมนต์เกรทวรินทรชาวเน็ตลุ้นเปิดตัวใหม่ โดยแมทภีรนีย์นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อย่าให้หนูต้องเปรี้ยว เพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว หลังจากนั้นเกรทวรินทรก็ได้เข้ามาตอบว่า ดื้อแน่ๆน้องคนนี้ ก่อนสาวแมทภีรนีย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบรุกหนัก ว่าถ้าอยู่กับพี่เกิร์ตสัญญาจะไม่ดื้อ